เอาให้ชัด เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาประเทศไทยของเรามีเรื่องราวเกิดขึ้นในระดับโลกนะครับเราได้ติดอันดับ 1 ใน 5 หรือว่า top 5 ของโลก PM 2.5 ครับ ช่วงบ่ายอันดับ 9 ดูสภาพที่เห็นเนี่ยคนตื่นเช้ามาวันนี้เนี่ยเฮ้ยโอ้โห เมฆหมอก ไม่ใช่ครับ PM 2.5 มันกลับมาอีกรอบกลับมาทุกครั้งที่อากาศปิดอากาศแห้ง โดยเฉพาะช่วงหน้าหนาวแบบนี้ช่วงปลายปีถึงช่วงต้นปีดูสภาพครับคุณผู้ชมครับเนี่ยฮะ ตามรายงานนี่นะครับกรมควบคุมมลพิษรายงานในพื้นที่กรุงเทพปริมณฑลนะครับ ช่วงเช้าอยู่ในระดับมีผลกระทบต่อสุขภาพเลยแหละครับ เมฆบางอากาศเย็นจมตัว แล้วปรากฏว่าอย่างที่บอกไปเมื่อเปิดไปดูใน ระดับลำดับของคุณภาพตัวชี้วัดอากาศที่เห็นเนี่ย AQI นี่นะครับ เราอยู่ในอันดับ 5 ค่านั้นเกินมาตรฐานมาถึง168 สีแดงๆเนี่ยแหละครับ อันดับ 5 เมื่อช่วงเช้า แล้วพอตอนบ่ายนะครับก็หล่นลงมานิดนึงอยู่ที่อันดับ 9 ของโลก แต่มันก็ถือว่าสูงอยู่ดีเนี่ยครับ148 ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรเห็นไหมครับอันดับ 9 วันนี้เนี่ยอธิบดีกรมควบคุมมลพิษนะครับก็บอกว่า สภาพอากาศในช่วงนี้ค่อนข้างนิ่งครับมีความกดอากาศสูงความเร็วลมต่ำด้วย การยกตัวของอากาศก็ไม่ดี คือคุณผู้ชมนึกภาพนะเมื่อปีที่แล้วแล้วก็เป็นแบบนี้ แล้วมันมีลักษณะให้นึกเป็นฝาชีครอบอะครับเนาะฝาชีครอบแบบนี้มันพุ่งขึ้นไปไหนไม่ได้ แล้วก็บอกต่อด้วยว่ามันจะเกิดแบบนี้ไปอีกเป็นช่วงๆแล้วครับสัก 2-3 เดือนได้ จุดหนึ่งก็มาจากท่อไอเสียรถยนต์ดีเซลด้วยเครื่องยนต์ดีเซลไม่ได้มาตรฐานการเผาในที่โล่งแจ้ง และก็ฝุ่นที่เกิดจากการก่อสร้าง พูดง่ายๆคือเหมือนเดิมนั่นแหละเหมือนเดิมนั่นแหละครับแล้วเรื่องของการไปฉีดน้ำเนี่ยอันนี้ฝากบอกว่าเลิกได้แล้วนะครับฉีดน้ำเป็นละอองขึ้นบนอากาศเลิกได้แล้วนะครับ นักวิทยาศาสตร์หรือว่าอาจารย์ทางด้านวิทยาศาสตร์เขาฝากมาอันนี้จุดหนึ่ง คำแนะนำก็คือช่วงนี้เนี่ยลดกิจกรรมกลางแจ้ง แล้วหากจำเป็นต้องออกนอกบ้านหรือออกนอกตัวอาคารสวมหน้ากากไอ้หน้ากากปกติที่กันโควิด -19 เนี่ยมันกันไม่ได้นะครับมันต้องเป็น N95 วุ่นวายเลย นี่เนี่ยฝากไปทางกรุงเทพมหานครแล้วก็ทางรัฐบาลด้วยเพราะว่าเกิดขึ้นทุกปีแล้วก็เกิดขึ้นทุกช่วง ในช่วงเวลาแบบนี้ หมดเวลาเอาชัดครับพบกันพรุ่งนี้หลังละครช่องวันวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ ข่าวช่องวันเข้าถึงข่าวเข้าถึงคุณ